นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชาวบ้านร้องสื่ออสเมากลาง ชักปืนขู่ยิงขึ้นฟ้า ใช้ไม้กระบองฟาดโจปากแตกฟันร่วง ขณะเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาทช่วงสงกรานต์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บ้านโคกสามัคคี หมู่ สิบสี่ ตำบลห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังได้รับแจ้งมีเหตุวัยรุ่นถูกเจ้าหน้าที่อสทำร้ายทุบตีด้วยไม้กระบองจนฟันหักไปหลายซี่ และหมดสติถูกหามส่งโรงพยาบาลภูสิงห์ ขณะเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาทในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา เมื่อไปถึงได้พบกับนายวุฒิพงศ์พุทธพันธ์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้บาดเจ็บ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่า ในวันเกิดเหตุขณะที่ตนกำลังจับกลุ่มเล่นน้ำสงกรานต์อยู่กับเพื่อนประมาณ สิบ คน ได้มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ด คน ซึ่งเป็นกลุ่มคู่อริเก่าเข้ามาหาเรื่อง และได้มีการชี้ไม้ชี้มือตะโกนทะเลาะวิวาท และยกพวกจะเข้าตะลุมบอลกัน จังหวะนั้นได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สี่ถึงห้า คน ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่สวมเสื้อ สวมเพียงเสื้อกั๊กตัวเดียว อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่อส ถือไม้กระบองวิ่งเข้ามาระงับเหตุ และได้ใช้ไม้กระบองตีที่ไหล่ตนอย่างแรงหนึ่งครั้ง และตีที่บริเวณแก้มด้านซ้ายอีกหนึ่งครั้ง จนตนสลบอยู่กับพื้น จากนั้นรู้สึกตัวอีกทีได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพยุงตัวตนเข้าไปในโรงพยาบาล เมื่อได้รับการรักษาเสร็จแล้วทราบว่าฟันกรามล่างด้านซ้ายหักสองซี่ และฟันหน้าล่างสองซี่ รวมทั้งหมดสี่ซี่ และเย็บแผลในปากอีกสองเข็ม ขณะที่นายกุลบุตรพุทธพันธ์อายุ ห้าสิบสาม ปี พ่อของนายวุฒิพงศ์กล่าวว่า ตอนแรกตนไม่ได้ติดใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเด็กๆทะเลาะวิวาทกันธรรมดาแต่พอมารุ่งเช้าปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดกลับกลายเป็นเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุรุนแรงซึ่งตนในฐานะคนเป็นพ่อก็รู้สึกน้อยใจเจ็บใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้แต่ปลอบลูกตนคิดว่าการระงับเหตุแบบนี้มันเกินกว่าเหตุหรือไม่อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ออกมารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุจึงได้พาลูกชายนำหลักฐานใบรับรองแพทย์และหลักฐานที่เกี่ยวข้องเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวแล้วส่วนทางด้านนายสมพงษ์นามสมมุติอายุ สามสิบแปด ปีชาวตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ขณะที่ตนกำลังเล่นน้ำสงกรานต์ในบริเวณที่เกิดเหตุได้มีเหตุเอะอะโวยวายเสียงดังและมีเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นจำนวนหกนัดจึงได้หันไปดูพบว่าได้มีการขว้างขวดไปมาของกลุ่มวัยรุ่นไม่ทราบกลุ่มจากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุซึ่งทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจำนวนประมาณห้าคนเข้ามาระงับเหตุและไม่ได้แต่งชุดตามระเบียบคือมีการถอดเสื้อใส่แค่เสื้อกั๊กสีดำตัวเดียวประมาณสามคนอีกสองคนใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงดำและสวมเสื้อกั๊กทับมีตัวอักษรฝ่ายปกครองโดยในขณะระงับเหตุพบว่าเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวมีลักษณะคล้ายมีอาการเมาสุราพูดจาเสียงดังและพูดจาวกวนและได้มีการไล่ทุบตีผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทะเลาะวิวาทลักษณะตีมั่วและยังมีการชักเอาอาวุธปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าและยกปืนขึ้นมาเล็งใส่และสายปืนไปมาทำให้ผู้ที่พบเห็นและอยู่ในเหตุการณ์เกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากซึ่งตนคิดว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายจำนวนหลายคนนอกจากนี้น้องชายตนอายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทของทั้งสองกลุ่มยังต้องโดนลูกหลงจากการปาขวดเหล้าขวดเบียร์ใส่กันและถูกเจ้าหน้าที่อสที่เข้ามาระงับเหตุจำนวนหนึ่งนายใช้ไม้กระบองตีที่หัวไหล่ด้านซ้ายหนึ่งครั้งและตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งจึงได้ยกแขนป้องกันจึงโดนตีที่หลังมือขวาอีกหนึ่งครั้งทั้งที่พยายามบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่เกี่ยวข้องแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟังและไม่ยั้งมือจนได้รับบาดเจ็บอีกรายด้วย ด้านจ่าเอกสมควรสิงห์คำในอำเภอภูสิงห์กล่าวค่ะว่าขณะนี้ได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้นยืนยันว่าบุคคลในคลิปภาพเป็นเจ้าหน้าที่อสอำเภอภูสิงห์จริงหากพบว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิดจริงยืนยันดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาไม่มีละเว้นค่ะ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือรำลึกวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชนในการปกป้องรักษาพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ ฐานปฏิบัติการภูมะเขือกลาง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานเปิดอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือ เพื่อร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของวีรชน ที่ได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ รองแม่ทัพภาคสอง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เหล่าทหารหาญและครอบครัววีรกรรมการสู้รบ เข้าร่วมพิธีอย่างภาคภูมิ พลตรีณศรีอินทร์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีกล่าวค่ะว่า กองกำลังสุรนารีได้จัดสร้างอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือขึ้น เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของความกล้าหาญของวีรชนที่ได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา พื้นที่เขาพระวิหารภูมะเขือพลานยาว ห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากการยิงต่อสู้กำลังฝ่ายทหารไทย ในพื้นที่ภูมะเขือ จากนั้นการปะทะได้ขยายพื้นที่ไปยังปราสาทพระวิหารและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งฝ่ายทหารไทยได้ใช้อาวุธตอบโต้ตามกฎการปะทะ โดยทำการสู้รบอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ จากการสู้รบกับศัตรูที่รุกรานแผ่นดินไทย การปะทะสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วีรกรรมการสู้รบของกำลังพลในพื้นที่เขาพระวิหารภูมะเขือพลานยาว ห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีกำลังพลเสียสละชีวิต ห้า นาย และได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า นาย นับเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร สมควรได้รับการยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดี และความเสียสละเพื่อประเทศชาติ กองกำลังสุรนารีจึงได้จัดสร้างอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือขึ้น ลักษณะเป็นหุ่นทหารราบ พร้อมเครื่องสนามประกอบธงไตรรงค์โบกสะบัด ซึ่งเป็นสิ่งล้อมรวมจิตใจของทหารทุกนาย ให้มีความกล้าหาญพร้อมปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างภาคภูมิ ซึ่งการเปิดอนุสรณ์เกียรติภูมิภูมะเขือณฐานปฏิบัติการภูมะเขือกลางอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษดังกล่าวได้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กำลังพลผู้เสียชีวิตและการมอบป้ายเชิดชูเกียรติความกล้าหาญของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อเสริมขวัญกำลังใจและเป็นแบบอย่างของชายชาติทหารที่รวมปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับ ยี่สิบสอง อำเภอจัดบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีปลงผมนาคแก่กุลบุตรผู้มีจิตศรัทธาสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและผู้ปกครองเข้าร่วมพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและประกอบพิธีเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระครูสิริปริยติการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ให้ศีลและกล่าวอนุโมทนา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วได้ร่วมปลงผมนาคที่สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบโดยกำหนดบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์เพื่อให้เด็กและเยาวชนทั้ง เจ็ดสิบหก คนจาก ยี่สิบสอง อำเภอได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมได้บรรพชาอุปสมบทเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและให้ลูกหลานได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนารู้จักหลักธรรมคำสอนและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆในการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติแต่ถือได้ว่าเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะได้เรียนรู้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อนำมาประพฤติปฏิบัติเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่และคนดีของสังคมประเทศชาติต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby รถพุ่ง